จวด เดี๋ยว ไส้อ่อนก่อนเลยค่ะ คำแรก นี่ค่ะ 30 กีบ ซัดเป็นคำใหญ่ ลองแกล้มกับมะระขี้นก คือพี่เพิ่นว่าก่อนเนาะค่ะนี่เนาะ ซัดด้วยกัน น้ำยาล้างจานก็ต้องใส่ซันไลต์นะพี่น้องจ๋า น้ำยาล้างจานก็ใส่โซจูไปเลยค่ะ ตอนบักเอฟ ซดพี่น้องซด มื้อนี้ซอยจุ๊พี่น้องพะนะ ป๊าด พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนื้องามคักจ้า อู้ สดๆ เด้งดึงๆๆๆ เลยค่ะ ไปรอเอาคาโครงคือเก่า ตับหวานนะคะ เบิ่งในเปียง 30 กีบค่ะพี่น้อง 30 กีบ มะระขี้นกนะคะ บักเขือคืนนะคะพี่น้องคะ บักลิ้นฟ้านะคะ เอ้ย แจ่ว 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 แจ่วนะคะ ผักติ้ว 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 ผักชี ผักหอม โอ้ย หอมเป่ง หอมเป่ จวด จวด พี่น้อง จวด สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวัสดีนะคะ โจโจะนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับปุณปุณพาเพลินคนเก่าคนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ปุณปุณพามากินซอยจุ๊คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า จวดจ๊าดอีหลีนะคะพี่น้องค่ะ พอดี FC พี่ๆ FC เพิ่นบอกว่า กินซอยจุ๊กับมะระขี้นกให้เบิ่งแน่ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย มะระขี้นกปุณปุณก็บ่เคยกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่เคยกินเลยสักครั้งนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย จัดให้พี่ FC นะคะ ไปนำหาเบิดตลาดก็บ่มีค่ะพี่น้องค่ะ ได้ไปได้อยู่บ้านแม่อีกผู้หนึ่ง แม่ฮักอีกผู้หนึ่งนะคะ ได้ไปนำเอาอยู่เฮือนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้อดิบ บ่กินเนื้องัวนะจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้บอกเลยว่าเต้นดึงๆ เหมือนเดิมนะคะพุ้นพี่น้องค่ะ เบิ่งตอนตับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เบิ่งซี้นค่ะพี่น้อง งามค่ะ สดมาก เต้นดึงๆ คาโครงมาเลยค่ะ ทุกวันนะคะ ถ้าไม่สดเราไม่กินนะคะ มันไม่แซ่บนะคะ พี่น้องค่ะ เบิ่งคันแทนาพี่น้อง คันแทนา เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ 30 กีบพี่น้อง 30 กีบนะคะ 30 กีบ เบิ่งแน่ เอาบอกสันๆ มันๆ นะคะ แซ่บนะคะ ผักกับผักแกล้มเฮามีนะคะ ผักติ้วนะคะ แล้วก็มะระขี้นกเด้อค่ะ บักเขือคืนพี่น้องจ๋า บักเขือพวงนะคะ ผักชีจีน หอมเปรย์ หมากลิ้นฟ้านะคะ พี่น้องค่ะ ซอยไปกินไปนะคะ พี่น้องค่ะ มันค่อยแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจวดๆ ลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ลองก่อนเลยจ้า ลองก่อนเลยจ้า ไส้อ่อนก็มีนะคะ เอากินไส้อ่อนก่อน ไส้ล่ะ ซ้อนข่อยเด้ ซ้อน พี่ซ้อน ซ้อนอยู่ไหนพี่ ซ้อน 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 นี่เล่นซ่อนแอบมาเสร็จ พอแล้วค่ะ จวด เดี๋ยว ไส้อ่อนก่อนเลยค่ะ คำแรก ดีก็ดีคักดีแน่อีหลีพี่น้อง ดีแท้ๆ พี่ลาวจัดไว้ให้ตลอดเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย เจ้าของเขียงเนื้อนะ นี่ค่ะ 30 กีบ ซัดเป็นคำใหญ่ ลองแกล้มกับมะระขี้นก คือพี่เพิ่นว่าก่อนเนาะค่ะนี่เนาะ ซัดใส่กัน กะที่หนึ่ง กะที่หนึ่งค่ะ มันไม่สิขม มาในไฟ ซอยจุ๊ จะคำบ่
บ่ บ่ ท้องขึ้นวะ
ท้องขึ้นเลยติ ให้มันขึ้นแต่ท้องเลยล่ะ ว้าย ลืม ลืม พี่น้อง ลืม แก้คาว แก้คาว เป๊ก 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 พี่น้อง FC บอกว่าน้องปุณแก้คาวแน่ แก้คาวแน่นะคะ จัดไปนะคะ จวดๆ ค่ะ น้ำยาล้างจานก็ต้องใส่ซันไลต์นะพี่น้องจ๋า น้ำยาล้างจานก็ใส่ซอยจุ๊ไปเลยค่ะ บาดคอดีเป็นตาหน่ายจ้า พี่น้องค่ะ โอ้ย กินจุต่อได้บ่น้อ ข่อยเด้น้อ บัดทีนี้เนาะ โอ้ เข้าท่า มะระขี้นกแซ่บจังซี่เลยพี่น้อง ข่อยสิหั่นซี้นให้เจ้าพี่น้องเบิ่ง ตัวคือไงง่องแท้เนาะบัดนี้เนาะ มองมองแมงแมงแท้เนาะ ตอนบักเอฟ มะระขี้นก มันจับทำไมเฮ้ย อันนี้คน ข่อยไปอยู่ไสมาพี่น้อง ข่อยไปอยู่ไสมา ข่อยบ่ฮู้ว่ามะระกินกับซอยจุ๊มันแซ่บปานนี้ ตับก้อนใหญ่ๆ โคโลเคเลไปเลยค่ะ ซด บัดนี้ซด พี่น้องซด มาค่ะ มา FC หลายพี่น้องเหรอ เอาของก็บ่ขาด บ่เสียคืนข่อยอะ ข่อยจังไดเดี๋ยว กราบขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสมมุติว่ากินคำใหญ่คำโปมนะคะพี่น้องค่ะ หรือทรงสุดลวดว่าซั่น บ่แม่นเด้พี่น้องจ๋า กินซอยจุ๊น่ะ คันกินคำน้อยๆ เนี่ย มันบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งเด้อ ซัดคำใหญ่ๆ ตาตีตาล้านไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เต็มปากเต็มคำ ค่อยได้ชื่อว่ากินของแท้นะคะ ดีขมดีค่ะ พี่น้องค่ะ บักอันนี้ อันนี้ไหมคะ หน่วยแก่หน่วยอ่อนเป็นจั่งใด ปุณๆ ก็บ่รู้จักเด้ค่ะ ตับก็หวานให้ บักเขือพวง บักเขือพวง ภาษาไทย ภาษาบ้านปุณๆ เอิ้นบักแข้งนะคะพี่น้องค่ะ บักแข้งค่ะ เป็นหยังคือเสียงดังแท้วะติ บ้านมีโรงสีมาแต่น้อยเท่าใหญ่ค่ะ มาเด้อจ้า พี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะคะ ทุกฝั่ง ทุกพื้นที่ มากินนำปุณๆ นะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักสายนี่ สายซอยจุ๊ลาบเลือด ไปนำกันได้ บ่มีผิดหวังค่ะ <coughs> หมาดคอ คันผู้ใดเห็น คิดว่าเป็นตาแซ่บ เอาแล้ว <laughs> ถอย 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 ถอยกันที่หนึ่งอะ ถ้าผู้ใดเห็นว่าเป็นตาแซ่บนะคะ พี่น้องคะ ต้องลองนะคะ พี่น้องคะ อย่าให้เสียโอกาสนะคะ พี่น้องคะ บ่ได้เชิญชวนนะคะ มาเด้อ อบต. สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง มา
หน้าค่ะ ผู้เก่า นี่มันนาฬิกาดีค่ะ หนีไปกินไสกันแล้วมาพ่อ นั่ง งาม งามทุกหม่อง เพียตับ จวดบ่ แจ่วนี่ขมลิ่ว
มาพี่น้อง
เอาบ่ให้กล้อง นี่เขาพร้อมไหมคะพี่น้องคะ นั่งลงนี่นะ สามสี่คำ ต่อไปเหรอ
ปลารถรถเรื่องหัว
เอา <laughs> ขับไปเลย มาดีฮะไหน ตับหวานบ่ข้างหน้า คำใหญ่ๆ อย่ามาหากินคำหน่อยเด้อ อยากอายคน พอบ่ ไม่พอแต่ มันสิแพ้ร้านเด้ เบิ่งแม่ซีนนะ นาฬิกาดีดีพี่น้อง
พี่น้อง
ไปดักกินอยู่ไสกะพ้อ
จอบอยู่ จอบอยู่
จอบอยู่ว่าจะเห็นรถมาบ้านสาร
เอ้า
แซ่บคักนะ มะระ มึงเอ้ย กินมะระกับอันจุมื้อนี้ล่ะ ป๊าด เอฟซีเพิ่นว่ากินมะระให้กับอันจุให้เบิ่งนะพะนะ บ่ขมว่ะ คุยข้าวเหนียวนำ
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย หายาก ซอยจุ๊
บรรยากาศดีครับ
นาฬิกาก็ดีดี
นาฬิกาก็ดี เขากินเนื้อย่างกับขี้มะพร้าวไหมพี่น้องคะ นาฬิกาดีครับ เสียดาย เหมือนคันแท้นะ
เนี่ยครับ
เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว เอ้ย ฟ้าว สิแซ่บกินนัวเนาะ
น่าบอกเด้อ ยอดม่วงหิมพานต์เด้อ ยอดม่วงหิมพานต์เด้อ
บ่คันเด้อ
บ่ น่ารับประกันให้เลย กันเลย เห็นบ่
ต้องถอดบ่ ไงเข้าไปบนดินฟ้า นี่มาพอติวย่างเด็ดเด้อ ไปก็ผู้เดียวเด้อ
เดี๋ยว ตับหวานพี่น้องเอ้ย ซอยสดๆ เลย
หอม
บรรยากาศยามแลง
หวานบักคัก น้อง สามสิบกีบ คุยเอาให้มันมาด้วยแก้วมื้อนี่
แก้วเพีย เพียก็บ่ขน
มื้อนี้เพียบ่ขน
เพียบ่ขนเลยมื้อนี้
แต่ว่าดีขมมาก แต่ว่ารสชาติเนี่ยยังคงความอร่อย อร่อย อร่อย กิน กินเอาไปใส่เบ็ดต่อ
แลงยามเบ็ดเด้อพี่น้อง กินแล้ว นึ่งกบไปกินพร้อม เบิ่งว่าได้กินนึ่งกบบ่ครับ
หลานบ่ได้กินน้ำเขียนไหม โฆษณาเนี่ย ขั้นเขียว
ห้อย FC เพิ่นเบิ่งเนี่ย ผ้าขี้ริ้วห่อตับ ห่อไง
ห้อย FC เพิ่นเบิ่งได้ค่ะนะคะ พี่น้องคะ ผ้าขี้ริ้วห่อตับว่าซั่นมั้ง เบิ่งเด้อ หลานสิสาธิตให้เบิ่ง ผ้าขี้ริ้ว โอ้ ตับแหม คำสำบีเลยเด้ หน้าหั่นจังได๋คือให้ตับฉีกคักแท้ พี่น้อง ตับ ตับ ผ้าขี้ริ้ว ว้า คุยเด้อครับ โอ้ พี่น้องเบิ่ง คุยเด้อครับ คุยครับ คุย คุย คำบักใหญ่
ว้า ตับล้วนๆ นี่เนาะ มาแล้วพี่น้อง
กินเป็นหมดทุกคนเหรอคะพี่น้องคะ
นี่ลูกไม่ใช่สอน
กินเบิดเฮียนค่ะ บ่มีผู้ใดบ่กินค่ะ ไว้กินแต่เด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะ มักไผมักมันนั่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดเพิ่นบ่กินก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ เฮามัก เฮากิน โอเค ขึ้นพลอย จับ แต่ว่ามันน้อยเนาะ
เด้อพี่น้อง
หน้ากะคักๆ แน่ๆ เนื้อเน้นๆ ค่ะ บ่กินผักเลยค่ะ
แบบบุฟเฟ่ต์
อยากกินหม่องใดหั่นกิน <laughs> หั่นมาไว้เทิงเขียงเนาะ มันบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มันต้องค่อยๆ กินไปหั่นไป ค่อยแซ่บ ผู้ลางคนมันก็สิมองว่าแบบ มันดูเกะกะ บ่ดอกค่ะ หลายๆ สไตล์เนาะ
เนี่ยครับพี่น้อง บุฟเฟ่ต์
คำเดียวเลยค่ะ จม เอาไป ไป ฟ้าว ผู้หน้าฟ้าว หม่องล้างมือ <laughs> หน้านี่น้ำล้างมือไหม ซดบัดนี้พี่น้อง ซด ที่หนึ่งอะ เดี๋ยวพาเก็บเลย <coughs> ล่าสุดผู้ใดขี่รถไกลก็สิจอดกินนำล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวสำหน่อยก็แซว <laughs> ได้ยินเสียงเขียดบ่พี่น้อง ในบรรยากาศฟุดๆ แต่ที่หนึ่งอะ แซ่บคักอีหลี หมากมะระมันแก่บ่พี่น้องคะ ใบอ่อน ใบอ่อน ใบอ่อนอีหลี สมเพิ่นเว้าว่ามันแซ่บ เป็นคำพายับไป โอ๊ย น้ำเจ้าเจ้าของ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่มีลูกโดดเด้นี่ กินตับกับมะระก่อนค่ะ อู้ ตัวบักใหญ่ พี่น้องเบิ่ง ซดพี่น้องซด ป้า บัดนี้พี่น้องคะ อิ่มแล้ว มาน่ะ แจ่วเกือบหมดค่ะ ขมลิ่ว พอหอมปากหอมคอกับบรรยากาศยามมื้อแลงอย่างฟินเลยนะคะพี่น้องจ๋า ฟินมาก ข้าวกำลังงาม เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เก็บฤดูข้าวออกฮวงเป็นพวงกุมมาฝากพี่น้องนะคะเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูแล้วก็ชมคลิปช่องปุณปุณพาเพลิน เป็นกำลังใจดีๆ ให้ปุณปุณตลอดมา มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าปุณปุณเฮ็ดบ่ถืกบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใด บ่ถูกหูต้องตาจังใดก็ติชมได้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุณปุณด้วยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเหมือนเดิมครับ Love you so much.